คันนี้สวยดีเนาะ งั้นเอาคันนี้นะ
ผ่อนไหวเหรอ
น่าเอาคันนี้แหละ
เฮ้ย เฮ้ย ตัวเล่นอะไรอ่ะ
Krungsri Auto จิ๋วจิ๋วช่วยได้
ถ้าค่างวดรถแบบเดิมๆทำให้คุณหลอนทุกสิ้นเดือน กรุงศรี ออโต้จิ๋วจิ๋วช่วยได้ ผ่อนค่างวดถูกลงสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังมี สาม ทางเลือกสำหรับงวดสุดท้ายด้วยนะคะ ทางเลือกที่ หนึ่ง ชำระเงินงวดสุดท้ายเต็มจำนวน <laughs> และครอบครองรถได้ทันที ทางเลือกที่ สอง เลือกผ่อนชำระงวดสุดท้ายต่อสบายๆ ทางเลือกที่ สาม ถ้าอยากเปลี่ยนรถคันใหม่ ก็เทิร์นรถคันเก่า เพื่อจ่ายค่างวดสุดท้าย และนำเงินส่วนต่างมาเป็นเงินดาวน์สำหรับออกรถคันใหม่ พบกันที่งานมอเตอร์โชว์วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง เจ็ด เมษายนนี้ พร้อมรับของกำนัลรวมมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท
ไปไปเลยดีกว่า